สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมารีวิว Celerio รุ่น GX ให้ได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็สำหรับรอบนี้นะครับจะเอาสีดำมาให้ได้ชมกันครับผมก็ทำไมถึงมารีวิวอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าตอนนี้นะครับมีรถ1คันนะครับเป็นรถใหม่นะครับเพิ่มเติมเข้ามาครับผมก็ยังไม่มีคนจองนะครับหลังจากที่ลูกค้าเห็นคลิปนี้นะครับก็คือจะต้องถ้าสนใจจะต้องรีบติดต่อเข้ามาทำการจองรถนะครับผมเพราะว่ามีแค่คันเดียวเท่านั้นนะครับก็เลยมาทำคลิปโปรโมทแล้วก็ประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับแล้วก็จะรีวิวตัวรถด้วยนะครับผมว่าตัวสีดำนะครับหน้าตาของรถจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ตัวรถรุ่น GX รุ่นท็อปนะครับราคา 399,900 บาทนะครับมีอะไรมาให้เราบ้างก็เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับผม ครับผมก็สำหรับคันนี้จะเป็น Celerio รุ่น GX ครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1,000 ซีซี 68 แรงม้ารองรับน้ำมันเบนซิน 9195 แล้วก็ E20 นะครับสำหรับคันนี้จะเป็นรถของลูกค้าผมครับที่ส่งมอบไปแล้วนะครับแต่ว่าผมก็เก็บภาพแล้วก็ถ่ายคลิปมาให้ได้ชมกันนะครับสำหรับรถที่เป็นสีดำนะครับผมก็ในส่วนของไฟหน้าของ Celerio GX จะเป็นไฟแบบฮาโลเจนครับกระจังหน้านะครับจะเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะครับก็จะมีเฉพาะในรุ่น GX เท่านั้นนะครับสำหรับกระจังหน้าแบบโครเมียมครับแล้วก็ในส่วนของบริเวณด้านข้างตัวรถนะครับก็จะมาพร้อมกับล้อกระทะ เป็นล้อแม็กนะครับขอบ 14 นิ้วครับผม แต่ว่าถ้าลูกค้าต้องการเปลี่ยนเป็นล้อแม็กขนาดขอบ 15 นิ้วแล้วก็สามารถอยากเปลี่ยนเป็นลายแบบอื่นนะครับก็แจ้งผมได้นะครับผมก็มีแบบแล้วก็ลายของล้อแม็กไว้ให้กับลูกค้าได้เลือกนะครับผม แล้วก็ในส่วนของบริเวณด้านหลังนะครับของ Celerio GX นะครับไฟท้ายจะเป็นไฟแบบฮาโลเจนครับแล้วก็ในส่วนของคันนี้นะครับผมก็จะมีการติดตั้งตัวเซ็นเซอร์ถอยหลังเพิ่มเติมไปให้กับลูกค้าทั้งหมด 2 ตำแหน่งครับแล้วก็จะมีการติดตั้งตัวกล้องถอยหลังเพิ่มเติมไปให้กับลูกค้าด้วยนะครับจริงๆแล้วนะครับที่ติดกล้องถอยไปเพราะว่าตัวจอของรุ่นนี้นะครับเป็นจอสัมผัสขนาด 7 นิ้วครับรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับแต่ว่าไม่มีกล้องถอยมาให้นะครับผมก็เลยแถมติดตั้งเพิ่มเติมไปให้กับลูกค้าทุกคันเลยนะครับที่ออกรถกับผมครับ แล้วก็ในส่วนของภายในนะครับก็จะเป็นเบาะหนังไม่ใช่ <laughs> เป็นเบาะผ้านะครับแต่ว่าถ้าลูกค้าต้องการที่จะทำเบาะหนังก็สามารถแจ้งผมได้นะครับผมก็มีบริการจัดทำเบาะหนังให้ได้นะครับมีแบบของเบาะหนังมีสีของเบาะหนังให้ลูกค้าได้เลือกนะครับหรือว่าถ้าลูกค้ามีแบบของเบาะหนังที่ชอบก็ส่งมาให้ผมจะทำตามที่ลูกค้าต้องการได้นะครับผม สำหรับ Celerio GX รุ่นท็อปนะครับกระจกก็จะเป็นกระจกแบบปรับไฟฟ้าทั้ง 4 บานเลยนะครับผมแต่ว่าตัวหูกระจกมองข้างนะครับมันก็จะเป็น ปรับพับแบบอัตโนมือนะครับแต่ว่าการปรับมุมมองนะครับเราก็สามารถใช้ปุ่มกลมๆด้านในนะครับปรับตัวมุมมองแล้วก็องศาของตัวกระจกได้นะครับผมจากภายในรถได้เลยนะครับผมก็อำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าได้ครับ ก็สำหรับ Celerio GX นะครับจะมีราคาอยู่ที่ 399,900 บาทเท่านั้นนะครับมีจำนวนจำกัดครับก็คือตอนนี้นะครับสีดำที่ ได้มีรถเข้ามานะครับก็เป็นคันสุดท้ายนะครับที่ ได้รถมานะครับผม ถ้าลูกค้าสนใจนะครับก็แนะนำให้ติดต่อเข้ามาพูดคุยรายละเอียดนะครับสนใจก็ทำการจองได้เลยนะครับผมก็มีคันเดียวเท่านั้นนะครับหลังจากที่ลูกค้าเห็นคลิปนี้นะครับก็คือสนใจก็รีบติดต่อเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ผมก็จะอยู่ที่ Suzuki BNT สาขาอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะครับผมก็ยังไงถ้าลูกค้าสนใจติดต่อเข้ามานะครับสามารถเข้ามาดูรถมาพูดคุยรายละเอียดที่โชว์รูมได้นะครับติดต่อเซลล์กาฟิลเท่านั้นนะครับนัดล่วงหน้าด้วยนะครับถ้าลูกค้าเข้ามานะครับผมยังไงก็ขอบคุณนะครับผม
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจออกรถซูซูกิทุกรุ่นก็สามารถติดต่อเข้ามาหาผมได้ที่เบอร์ 093 936 3930 ครับ เบอร์นี้ก็สามารถแอดไลน์ได้ครับ หรือว่าจะติดต่อไปที่ Facebook Suzuki Chonburi by Garfield ครับ ผมก็มีบริการจองรถออนไลน์ส่งรถฟรีแล้วก็ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงที่ครับ หากลูกค้าอยากเติมรถแบบไหนอยากใช้เงินออกรถประมาณเท่าไหร่อยากผ่อนประมาณเท่าไหร่ก็สามารถติดต่อมาให้ผมจะทำใบเสนอราคาให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าได้เลยนะครับยังไงสนใจก็ติดต่อเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะอยู่ที่สาขา BNT อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีเท่านั้นนะครับ Suzuki Chonburi by Garfield เซลกาฟิลเท่านั้นนะครับ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ